สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านพบกับพี่กันดานะคะ วันนี้พามาทัวร์สนามกอล์ฟค่ะ ฮะ บรรยากาศดีๆนะคะที่สนามกอล์ฟ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามานะคะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟนิวซีแลนด์ค่ะ ทัวร์สนามกอล์ฟนะคะวันนี้ กอล์ฟทัวร์ ชมบรรยากาศดีๆด้วยนะ นิวซีแลนด์เน้นออกกำลังกายนะคะ เน้นกีฬา จริงๆก็ทุกๆที่เนาะเมืองไทยเราก็มีหลายๆกีฬา เพียงแต่น่าจะเป็นที่อากาศนะคะเขาเอื้ออำนวยแล้วก็ กีฬากอล์ฟก็เป็นกีฬายอดฮิตยอดนิยม ตอนนี้เราล็อกดาวน์มา2 เดือนกว่านะคะ ไม่ได้มาตีกอล์ฟเลย ตอนนี้ครั้งแรก ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณพีคเขาอาจจะ ยังเล่นไม่เข้าที่เนาะ ตรงนี้ เห็น you is you okay ฝากสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ สวยอยู่นะ โอเค ตั้งใจเล่นดีๆ บอกให้ตั้งใจเล่นดีๆนะ <laughs> เล่นดีๆนะ ก็ถ้าไปที่ชุมชนอะไรเราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ แต่มาเล่น กอล์ฟตรงนี้เราไม่ได้ใกล้ ชิดกับ คนอื่นนะคะ เราห่างกันเกิน2 เมตรอยู่แล้วก็เลย ไม่ได้ใส่หน้ากากขณะเล่น แต่ตอนที่คุยกับ เจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่นะคะ ใส่หน้ากาก อันนี้ก็จะยาวๆต่อเนื่องไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่หลุม วิดีโอก็อาจจะยาวๆนิดนึงนะคะ หลุมไหน <laughs> คุณพีคเล่นมาดีออกขออภัยด้วยนะคะ ชมกันยาวๆนะคะ สวยอยู่นะ โอเค ถึงกรีน อ่ะ a little bit big เหรอ
It's on the green, but it's a bit big. It ran on a bit.
I can do for you.
Just ran on a little bit. Not much room at the back. Has run on quite a bit. I thought the greens were a bit wet, it would have held up, but it hadn't.
ต้นไม้เขียวๆ ตอนนี้นิวซีแลนด์อยู่ที่ฤดู ใบไม้ผลิ แวะ ตีไปไกล โอ้ ลมแรง ขออภัยด้วยนะคะ เอาเดี๋ยวพัดนะ พัด
Well back.
ตีแรงไป โอเค Good. Yeah.
Didn't move.
One take the pin.
No, it's fine.
ไปต่อค่ะ ไปหลุมต่อไปนะคะ นี่ไม่ตัดนะคะ ไปเลย ไปต่อกันเลย Where the key you put on? Where I have a look.
Yeah, have a look over here. The short one down to here. The chalk there, they're gone.
อ่า
Oh, that's good. Down here. I'm just up here, so I'm thinking,
Yeah. แล้วนี่หลุมเล็ก
yeah, thinking 8 iron. 8 iron, is that 8? That's that 9. Where's my 8?
8 iron.
There, yeah.
Yeah. เอา eight เหรอ โอ้ beautiful yes สวยมากเลย กำลังลุ้นอยู่ว่าจะไปบ่อทรายไหมไม่นะคะ
Yep, I got nothing. It was right by the fence.
Good ว้าว
Would have been close. It would have been very close.
ชมกันยาวๆนะคะเพื่อนๆ
Ah.
ไอ้ไม่ได้ตัดเลยนะ แต่อาจจะมีเสียงลมนะคะ ที่อาจจะรบกวน เพื่อนๆนิดนึงค่ะ นี่เขาก็จะมาเป็นครอบครัวมีให้เด็กมีอะไรมาด้วยเนาะ ดีมากเลยส่งเสริมสุขภาพ นี่เราจะไม่เช่ารถนะคะ เราเน้นเดิน คือกางเกงตัวที่ดาใส่นี่ก็คือเมื่อ 7 ปีที่แล้วนี่ดาใส่แล้วหลวม ตอนนี้ใส่แล้วซิปเริ่มแตก <laughs> น้ำหนักขึ้น เน้นแบบว่า ก็เลยอยากเน้นออกกำลังกาย มาเดินเป็นเพื่อนเขา ทำ YouTube ก็ดีอย่างนะ ได้มีอะไรทำ
There's a place, but it isn't one.
ไม่งั้นจะเบื่อนะ
It's okay.
แล้วก็เล่นกอล์ฟก็ดีอย่างนะ มีคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ใช่ไหม ว้าว สวยอยู่นะ
Not very
Yeah.
good.
ฉลับ โอเค โอเค ก็จะเป็น
Bogey.
โบกี้
Par 3, par C.
พาที
3.
โบกี้อันนี้ได้เล่นได้4ลูกนะคะ
No, it's okay. That one there, I thought would have been closer. And one cut. Okay.
ไปหลุมต่อไป
This one's closed.
หลุมนี้เขาเว้น
Right.
this one they not
This one's closed.
หลุมนี้เขาไม่ได้เล่นดูหญ้าขึ้น
Problem with hit the ball onto the motorway.
เขาบอกว่าคนไป ตี
Very dangerous.
ลูกกอล์ฟไปที่มอเตอร์เวย์นะคะ อันตรายเขาก็เลยปิดหลุมนี้หญ้าก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีน้องนกด้วย ทักทาย ตอนนี้เราจะเดินไปหลุมโน้นนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ
That one. They'll do the same.
Go over there.
They haven't teed off yet. They said they wait for these ones, but they should be up there soon now.
คาดว่าจะตั้งอันนี้เป็นไลท์พรีเมียมเนาะให้ดูตรงนี้ หลุมนึงคนแก่เขาก็มาเล่น
What's happened down there?
อ๋อ baby wait
Oh, that's another green. Ah, that's what they're going to do, maybe.
What's that?
Maybe they're making this hole into a short one from here. Par 3.
No.
Yeah.
เหรอ
So I think they're making an extra hole. Because the fifth, you can't tee from back there because it goes on the motorway.
How they make?
But if you tee from here, at just a short par 3, they'll make that the fifth will be a par 3. They just change the card.
Maybe they gonna do that next time.
They're preparing to do that.
โอเค
So they get the 18 holes back again.
โอเค
Looks like they're going to turn it into a par 3. There's something on there on that green.
โอเค โอเค ถ้าไปหลุมต่อไปมันจะยาวไปเนาะใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยต่อหลังอีกวิดีโอนึง เดี๋ยวเรา say bye bye หลุมนี้ก่อนเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ายังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามปุ่มแดงๆด้านล่างให้พีคแอนด์ดานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าเด้อบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ darling บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีครับ